ไหมคะ สวยที่สุดนะคะมีแต่คนสวยๆนะ อ่า เดี๋ยวต่อไปเราจะได้พบกับ แม่พญาใช่ละ เอาเขามาพนาวา โอ้โชว์แค่นี้นะของสวยๆแหม เอา
โอ้ยกับว่าสอบกันก่อน
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ของ ว่าท่านได้เฮ็ดหยัง
นี่ละ
ชนบท
อยู่
มียายเฒ่าผัวตาย มีลูกสองคน เลี้ยงลูกอย่างทรหดอดทน เช้าชามเย็นชาม
โอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้น
ลูกจังเดี๋ยวจะไม่ได้กินจักเทีย
ผัวตาย
แต่ละมือแต่ละเว้นนี่ว่าได้เฮ็ดหยังตื่นเช้าขึ้นมา
บ่ทันได้ตายดิ
แต่ตี สี่หาเฮ็ดเปียกเฮ็ดการล้างถ้วยล้างซ้ำ หนึ่งเขามีมือมันกะ
สายด้านสายด้าน
บ่หนึ่ง ขี้ข้าน
อ่า
เว้าแล้วมันก็สวยแล้วเด้เนาะ
อ่า
อ่าลูกข่อยสองคนเนี่ย อ่าลิลลี่แนนซี่ลูก ลิลลี่
โอ้ยจะเป็นเงินยังกระดวกกระเดียจะกระเมื่อนตาบังตะเว้นแน่มันบ่ทันได้แจ้งอยู่อีแม่ไงโอ้ยสิ่งที่ยังมันกับ
เอามันสวยเหรอแม่
มันสวยยังจะกระเบิ้งนะนี่
เขาละหนึ่งไปเขาอ่ะ
คอยกระพึ่งมานอนนี่แม่คอยบ่ทันได้นอนอยู่
เอาถ้วยละล่างไป โอ้
เจ้ากะล่างไปตัวเจ้าเป็นแม่แม่คอยกับกลัวสิเหตุมา
ย มันเป็นหน้าที่กูตินี่ห้ามเป็นหน้าที่กูติ
แม่บลิลี มันหนาที่ของลูกอยู่บ่
เย้คนอยากไปรถแห่พาคนไปรถแห่นี่ไปขอเงินอีแมวแล้ว
ไปรถแห่ตีโอ้ยเดี๋ยวกูมาตัวกูจะไปเดาเดาเดาที่พุ่นนาเวทีล่ะ
ยังบาทที่นี้ยังสิไปใส่
แม่ ขอเงินแม่ค่ะ
บ่มีจักบาท
ลิลลี่นั่นสิแม่กระเป๋าเก่าตรงขึ้นอย่างนี
ต้องอย่างกู้บ่มีจักบาท
ไอ้น้ำลูกขอน่ะนะ แล้วมันไม่ตักบาทตักบาทไอ้น้ำซื้อเลขบางนี้แข้งหวยบางนี้
ก็บ่มี อ๋ออันนั้นมันงานอดิเรก
ซื้อลอตเตอรี่บางนี้
อันนั้นมันงานอดิเรกของแม่ลูก
แม่ ให้อีหลาไปซะ
บ่ได้ดอก
โอ้ย
เรียกการงานบ่สางอย่างสิมาขอแต่เงิน
ไปกวดแท่แม่ไปกวดแท่แม่เร็วเร็วเร็ว
อย่าไปไก่กองไฟไฟสิไหม
เออ
มันเป็นหน้าที่มึงอยู่แล้วบ่นี่ฮะเป็นหน้าที่อยู่แล้วบ่
เมื่อแม่ แม่แม่ น้องผู้อยากไปนี่แม่ให้อีหลาไปซะเด้อให้อีหลาไปซะ
บอบอบอ เลขก็ไอ้เงินก็ต้องเก็บไปซื้อเลข
ใหญ่ บ่ต้องเป็นเงินบ่ต้องเป็นงอขอยสิพาไปสมัครแดนเซอร์
ไปโลด
เออบ่ต้องมาเงินงออีแม่ปั๊บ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 
ให้มันได้หลายๆเด้อเงินน่ะให้มันรวยๆเด้อ
มามามา
เออเฝ้าไปเฝ้าไปขึ้นหลายๆให้แม่ได้ใส่น้ำ
แสดงว่าแม่คบชูได้นี่ เออมีลูกสองพวกผู้นี่ว่าบ่แม่นมีผู้เดียวว่าซั่น เจ้าเจ้าเมียคือมีสองว่าซั่นว่า ฮะจังไดมานี่บ่ออกข้าวนี่บ่
โอ้ โอ้ตะครู่ฟังนำบ่ท่าน อาผู้ใดว่าคณะวิทยากรแสดงดีอาตบมือหน่อยเร็วเออ ยังไม่จบนะ เนี่ย
เปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉาก
เตรียมฉากซื้อๆได้เนี่ย ว่องหันแค่เป็นไตเติ้ลซื้อ อ่ามานี่ของจริงมาเนี่ย ฮะ
ไปสมัครกับอ่าวงอะไรนะ
อ๋อไปสมัครแดนเซอร์อ๋อไปสมัครแดนเซอร์
แดนเซอร์ แอนแอนแอนอรดี
เขารับปะล่ะ เอาไป
อรดีแบน
เอาไปออดิชั่นก่อนไปออดิชั่น เอาไปออดิชั่น อ่ะ อ่าคณะกรรมการพร้อมแล้วนะครับ
มาลาน้องแนนซี่ออกมาเนี่ยเขาจะพากันไปลองเพลง
อ่า commentator เออเอาไปออดิชั่นไปออดิชั่นแบบนี้
ไปสมัคร เขากระลับเขาเขาเสียงดีเด้ มาแดนเซอร์มาเร็วมามามาอีหลาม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 ากันทั้งหาเงินหาทอง
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆและก็แดนเซอร์ดังๆด้วยหน่อยเลย เออ เอา อันนี้ซ่อมอันนี้ซ่อมซื้อ
อันนี้ซ้อมว่า
เดี๋ยว
บางหันว่าจังผู้นึงว่าป๋าผัวมาเลยผู้นึงว่าป๋าเมียมาเลยก็เลย <laughs> เพราะเป็นน้ำกัน อ่า อ่า คณะวิทยากรซ้อมสองเดือนนะคะ จะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอชมกันซ้อมสองเดือน
อ่าคุณครูน้ำฝนกับคุณครูอาเป็นยังไงครับคุณครูอาคุณครูน้ำฝน
อ่า
แต่คุณครูหนุ่มนี่ก็จะคล่องแล้วล่ะ อ่าครูติ๊กอ่านะครับ
คุณนุ่มถอดถอดเน็ตผมออกซะ
ครูกิ๊ก
ถ้ายังบ่โสดอย่าฟ้าวกระโดดเข้ามาเด้อพี่
อ่ามือกล้องมือกล้องถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
จากกระโดด ผู้ใด แน่นา ป่าเมียมาเลยจะคบกันแบบสบายถ้าบ่ละนอนอถ้าอายมีใจ ให้อายป่าเมียมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตอนตีลังกาด้วยนะ
ส่วนไม่ผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านไอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรม ที่นอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเมานินทา หลอกสำได้น้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกได้มีภรรยาผู้บ่าวเมียเพ้อเมียอายสินันดาบ่เอาตัวไผให้เป็นเป่าสายตาฉันอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาได้ พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนเอาว่าแค่ตามเมียมาก็ยินดีเพราะว่า ใจแท้แม่นบ่นออยากให้คิดถึงพ่อละคำเอา ถ้าอายมีใจให้น้องมาลาพี่ ตามเมียมาเลยอย่ารอสา เฝ้าตามมาโหลดเลยเด้ออาย พ่อโตบอกตอนไหน โอเคที่รัก I love you.
สวดสวด
ขอเสียงปรบมือนะคะ
ค่ะ
เอาอีกสักเพลงบ่ค่ะ ที่สิหนีแม่มาได้เด้
อ่า หนีแม่มาได้จักบาทท่าน้
โอ
ได้จักบาท
อ่าขอเชิญ
เอา